สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาทุกท่านนะคะ มาอยู่ที่ โรงงานผลิตหลังคากันร้อนปิงปองค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่โรงงานผลิตหลังคากันร้อนปิงปองนะคะ โรงงานของเรานะคะตั้งอยู่บนถนนมิตรภาพนะคะ ให้สังเกตจากหลักกิโลเมตรที่ เก้าสิบเจ็ด ค่ะ พอเห็นหลักกิโลเมตรที่ เก้าสิบเจ็ด ก็ชะลอแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาที่โรงงานเราได้เลยนะคะ หรือท่านใดมาจากกรุงเทพนะคะ ให้สังเกตผ่านเขื่อนลำตะคองประมาณ สิบ กิโลเมตรนะคะ แล้วก็จะมาถึง โรงงานผลิตของเรานะคะ โรงงานของเรานะคะ มีวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ จะมีเป็นบ้านตัวอย่าง ป้อมยามนะคะ ออฟฟิศ หรือว่าโรงจอดรถนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมโรงจอดรถกันนะคะ ค่ะ นี่ก็คือโรงจอดรถนะคะ ที่เราทำเป็นตัวอย่างให้กับท่านผู้ชมที่แวะเวียนเข้ามานะคะ โรงจอดรถแห่งนี้นะคะ เราออกแบบให้เสาถึงเสานะคะ ห่างกันนะคะ จอดรถได้ช่องละสองคันนะคะ นี่ นะคะ เท่ากับโรงจอดรถแห่งนี้จอดรถได้ทั้งหมดหกคันนะคะ เพราะว่ามีเสาทั้งหมดสามช่อง เสาตรงนี้นะคะ เราเลือกเป็นเหล็กกล่องสี่คูณสี่ค่ะ แล้วก็รัดคอนะคะ รัดคอเสาเสร็จเราไม่ต้องมีแปรพาดเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกหลังคาปิงปองเรานะคะ ระยะห่างคานหรือแปรได้ถึง สี่ถึงหก เมตรเลยนะคะ นะคะ นี่คือหลังคาโรงจอดรถนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวจะพาไปชมบ้านตัวอย่างกันนะคะ ข้างหน้า เดี๋ยวเราไปดูป้อมยาม ถ้าไม่เป็นป้อมยามเราก็เรียกว่าเป็น บ้านพักก็ได้นะคะ หลังเล็กๆนะคะ หรือจะเป็นบ้านอยู่อาศัยของคุณลูกค้าเองก็ได้นะคะ ออกแบบดีไซน์เล็กๆแบบนี้กระทัดรัดนะคะ อยู่คนเดียวหรืออยู่กันครอบครัว ที่เราเห็นตรงนี้นะคะ ก็คือพื้น EPS ปิงปองค่ะ พื้นตัวนี้นะคะ เป็นพื้นหนาสิบเซนนะคะ แล้วปูด้วยกระเบื้องนะคะ ยกสูงประมาณสามสิบเซนค่ะ ผนังก็จะเป็นผนังปิงปองหนาสิบเซนนะคะ แล้วก็ ใส่กระจกนะคะ อันนี้ก็คือประตูบานเลื่อนอันนี้ก็ใช้ประตูของปิงปองเลยนะคะ นี่ นะคะ อันนี้ทำไว้ให้ ลูกน้องอยู่แล้วพอดีลูกน้องวันนี้ไม่อยู่นะคะ ลูกน้องออกไป นะคะ อันนี้นะคะเป็นผนังผนังนะคะ สามารถทำเป็น แนวขวางก็คือแนวนอนกับแนวตั้งได้นะคะ อันนี้เป็นผนังแนวตั้งเห็นไหมคะ อันนี้เป็นผนังแนวนอนเลือกสีได้ อันนี้ก็เป็นผนังแนวตั้งเห็นไหมคะ จะใช้สีอะไรก็ได้ แล้วก็ตัว หลังคานะคะ พาดได้เลยค่ะ ไม่ต้องมีแปร แล้วก็เป็นฝ้าเพดานในตัวเห็นไหมคะ นี่เรามาเข้ามาอยู่ข้างใน ตรงนี้นะคะ เมื่อเรามุงหลังคาเนี่ยเราก็ยกสูงนะคะ เอียงนิดเดียว เอียงแค่ให้น้ำไหลสะดวกก็พอนะคะ แล้วก็ทำคานรับรอบหลังคาเลย พอคานรอบเสร็จปุ๊บก็เอาหลังคาพาด แล้วก็ยิงน็อต แล้วก็เย็บใต้ฝ้าแค่นี้เอง จะแขวนแอร์ จะติดไฟได้สะดวกเลยนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นกระเบื้องภายในห้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตู ประตูที่เราเอาผนังปิงปองนี่แหละค่ะ มาทำเป็นประตูเบานะคะ แข็งแรง อ่ะเดี๋ยวไปชมออฟฟิศก่อนนะคะ พาเข้าไปชมภายในออฟฟิศกันนะคะ หลังคากันร้อนปิงปองเรานะคะ ผลิตในประเทศไทยค่ะ นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ผลิตในประเทศไทยนะคะ เราเข้าไปกันค่ะ นี่ก็จะเป็นรถนะคะ ที่เราจะบริการนะคะ ส่งทั่วประเทศไทย เดี๋ยวเราไปชมกัน วันนี้ก็มีลูกค้านะคะ สัญจรแวะมาชมนะคะ นี่อันนี้คือภายในออฟฟิศเรา ค่ะ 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 นี่ก็จะเป็นฝ่ายขายของเรานะคะ ก็ขมักเขม้นนะคะ เตรียมตอบทั้งเพจทั้งไลน์นะคะ ทางโทรศัพท์โทรมาได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นน้องแนนนะคะ น้องแนน ฝ่ายขายเรา นี่ก็เป็นน้องดรีมนะคะ ค่ะ สวัสดีนะคะ นี่ก็จะเป็นฝ่ายขายเรา แล้วก็อีกคนนึงค่ะ น้องโบค่ะ น้องโบก็ตอนนี้กำลังรับลูกค้าอยู่นะคะ มาจากบุรีรัมย์นะคะ ของเราสะดวกสบายค่ะ กว้างขวางมาชมนะคะ มาเที่ยวได้ค่ะ ไม่ซื้อไม่ว่ามาชมมาฟังมาให้เราสอนได้นะคะ ท่านใดไม่เข้าใจวิธีการติดตั้งก็มาชมได้มาให้เราสอนได้นะคะ เรายินดีให้บริการแล้วก็แนะนำนะคะ
ไม้สาครชอบไหม ตัวนี้ไม่มีแล้ว ตัวนี้มาแทนตัวนี้ ตัวนี้มันออกแดง
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะของเราจดอนุสิทธิบัตรหนึ่งเดียวนะคะ แล้วก็กรมทะเบียนการค้าของเรานะคะ จดทะเบียนนะคะในนามนะคะ นิติบุคคลนะคะ บริษัทหลังคากันร้อนปิงปองจำกัดค่ะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลนะคะ Certificate หลายๆอย่างนะคะ นี่คืออนุสิทธิบัตรของเรานะคะ แล้วก็ส่งไปหลายประเทศนะคะ มั่นใจได้ค่ะ ก็ได้รับรางวัลต่างๆ นานามากมายนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเฮียนะคะ นี่ก็จะเป็นเจนะคะ ค่ะ
นี่นอนเผากันเลย
ค่ะท่านใดสนใจนะคะ ถ้ามาที่โรงงานเจอเฮียเฮียกับเจ๊แน่นอนค่ะ ใจดีนะคะ นะคะ เป็นบริเวณออฟฟิศของเรานะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ เรามีทั้งตัวอย่างให้ชมนะคะ นะคะ นี่อย่างที่บอกนะคะ ของแท้ช่องระบายอากาศตรงนี้นี่คือผนังนะคะ นี่ เรามีช่องเอาไว้ให้มันยืดยืดหดหดขยายของมันเองนะคะ แข็งแรงค่ะ ค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ